สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาซ้อมนกอีกเช่นเดิมนะครับเอานกออกมาไล่ครับผม กับทีมงานนั้นวันนี้มาไม่เยอะนะครับวันนี้วันเด็กนะทีมงานก็ อย่างเช่นพ่อควรก็ไปรักษาความสงบนะให้เด็กนะครับผมนะ พ่อบัตรนี่น่าจะไปรับขนมนะ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับไปรอรับขนมรอรับนมนะครับผมไปโชว์การแสดงของแกเตรียมการแสดงไว้อยู่ครับพ่อบัตรนะ ก็เลยไม่ขัดขวางนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เรามีนัดนะครับมีนัดใหญ่กันนะครับที่จะไป เยี่ยม ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับก็เลยเอาแบบนกมาไล่กันแบบ ช่วงประมาณ 4-5 โมงเช้านะครับมาสายๆนะครับบรรยากาศก็เมื่อเช้าก็มีฝนนะครับเหมือนมีฝน นะครับทางฝั่งทางโนนสังก็มีฝนครับฝนตกครับเมื่อเช้านี้อากาศ เพิ่งเปิดครับนะตอนนี้ก็ มากับจันแหลมครับมานกพากันเอานกใหม่มาไล่ครับ จะยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับตรงนี้ไม่ได้มานานแล้วนะครับนะ เป็นโคกนะครับเป็นโคก นะครับ ป่าโคกที่เขากำลังไถนกก็น่าจะลงกินอย่างนี้นะครับเน้นแบบนี้ครับนกมันจะอาศัยกินช่วงนี้นะครับช่วงมันเขาขุดมันออกนะครับมันก็จะมีมันมีอะไรมาลงกินเมื่อกี้ก็นี่ครับก็เรียกอยู่ตรงนี้อยู่ นะครับนี่มากับทีมงานนะครับวันนี้ เสื้อแดงไม่รู้ว่าไปรับขนมมาหรือยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับคนนี้นะครับ อาจารย์แหลมผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ครับครับสวัสดีครับผม
วันนี้เรานกใหม่มาไล่
ครับ
นะครับมาไล่ฝึกนะครับถ้ามีโอกาสช่วงนี้ก็มาไล่ครับผมก็เป็นธรรมดา
แม่น
เป็นไงอากาศเมื่อเช้านี่
สิล่ะอาจารย์มันก็บ่
เนอะ
มันบ่ครึ้มเด้
บ้านผมเมื่อเช้านี่ครึ้มนะครับผมเหมือนจะมีฝนนะเมื่อเช้านี่นะครับ
จังซี่ล่ะ จังซี่ล่ะ
แต่ทางโนนสังเรียบร้อยแล้วตกไปแล้ว
ตกแล้วบ่
เซนแม็กรายงานแล้วว่าฝนตกว่านกน่าจะคึกว่าอย่างนั้น
อืม
นะครับ ก็เลยแบบว่าโอ้มันสายแล้วนะครับก็เลยแบบเอามาเล่นใกล้ๆบ้านอันนี้แหละครับผมจัดแหลมแล้วก็ติดโคกนะครับเอานกมาไล่กัน
แม่น แม่น
เฉยๆหรอกพรุ่งนี้เราค่อยไปลุยกันแบบเต็มที่
ครับ
นะครับผมยังไงเดี๋ยวก็ รอดูรอชมแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
จะมันหรือบ่มัน
วันนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ อีกนะครับเนาะก็ให้ทีมงานเคลียร์ธุระให้เสร็จก่อนวันนี้นะครับส่วนพวกเราไม่มีธุระอะไร
แม่น บ่ครับ
สบายสบาย
มีแต่สิไปหาตัวนกอย่างเดียว
<laughs> ขอให้หยุดใช่ไหม
ก็ให้หยุด
ไม่หยุดก็ต้องหยุดแหละนะครับผมเอายังไงเอาขออนุญาตนะครับโอ้เริ่มพรางพระเนียดแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปพรางพระเนียดก่อนนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
สวัสดีครับพี่น้องตอน บ่ายโมงครึ่ง ครับพี่น้องครับ ก็เอานกอีกหนึ่งตัวครับมาฝึกภูนะครับก็คือเจ้าอ้อยนะครับ วันนี้นะครับ ถือว่าโอ้โหกว่าจะขันครับพี่น้องครับนะ มันหลายๆอย่างครับนะไม่ใช่ธรรมดานะจริงๆเจ้าอ้อยนี่คือไม่ได้ออกนานแล้วนะครับ แต่ว่ามันถ้าเป็นแบบอยู่โคกอยู่อะไรข้างล่างก็มันจะขันเร็วอยู่ครับนก แต่นี่โอ้โหแบบตอนพางพะเนียดก็แบบ ปีกนะครับเป็นลู่ๆ <laughs> นะครับไม่ค่อยจะยืนนั่นเท่าไหร่ครับเป็นมองซ้ายมองขวานะครับนกมันเจอ ป่านะครับหนาๆนะครับผมก็ นะครับใส่ไว้นั่นแหละครับทิวนั้นเลยนะครับ ก็ หลบๆอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า ข้างหลังนี้ก็เป็นตีนภูแล้วครับนี่นะ ตรงนี้เข้าไปไม่ได้นะครับเขตอนุรักษ์เขานะครับ ก็นู่นแหละครับผม อยู่ข้างล่างนะถือว่ามาฝึกนะครับมาฝึกอย่างนี้แหละนะครับมันใกล้ภูดีครับ แต่ยังไม่ถึงภูนะครับนู่นครับพอไปอีกลึกอยู่นะครับ มันเป็นโคกนะครับโคกดินภูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบโล่งๆก็จะได้ดูหน่อยนะครับมันจะ ยังไงค่อยๆฝึกครับนะ สักหน่อยก็ค่อยเข้าป่าหนาขึ้นนะครับโคกหนาๆติดภูโคกหนาๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับก็ขันโยนอยู่เรื่อยๆอยู่ครับถือว่า โอเคครับประทับใจอยู่ครับผ่านนะครับ <laughs> คือนกเล่นแถวนี้คือ ต้องเป็นนกที่เร็วครับพี่น้องครับนะเป็นนกที่แบบจัดจ้านนะครับ ถึงจะเอามาเล่นภูนะครับถ้าเป็นพวกเนิบๆนี่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับต้องเป็นนกที่แบบคล้ายๆนกถังนกเลยครับยิ่งดีนะครับนี่แหละผมเห็นประโยชน์ของ นกถังนกแล้วนะครับนี่แหละมาใส่ตามเนี่ยโอเค นะครับเพราะว่ามันต้องการแบบ ขันเร็วดึงเร็วนะครับทุกอย่างเร็วทุกอย่างครับ ตรงนี้นะครับเพราะว่านก ภูนี่คือมันก็อยู่บนภูอะครับมันไม่ลงมาตอนนี้ขึ้นหมดแล้วนะครับนก หายหมดแล้ว นะครับเงียบกริบเลยครับพี่น้องครับเนาะ ก็มาฝึกเอาชั่วโมงครับผมฝึกเรื่อยๆครับนะ เดี๋ยวรอดูว่าจานแหลมนะครับจะมีแต้มหรือเปล่าวันนี้นะครับรอดูนะครับ ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับวันนี้ นะครับเจ้าออยก็ถือว่าโอเคครับผม ผ่านครับผ่าน ผมเอามาตั้งก้อนหินนะครับที่อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ในดอนนี่นะครับมันมีก้อนหินอยู่นะครับไม่เยอะแต่ว่า เอาลองย้ายเข้ามาใส่ลองดูครับพี่น้องครับถือว่าผ่านครับ ขันอะไรเรียกกับเขาอยู่นะครับโอ้ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมนะ ก็คงจะได้เล่นนะครับต่อไปนะครับ ถือว่าตอนแรกก็ตกใจนะครับเนาะเห็น ป่าหนาๆนะครับได้ยินเสียงเหยี่ยวเสียงนกแปลกๆร้องนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีระแวงอยู่ครับพี่น้องครับ ยังเล่นไม่เต็มที่นะครับนง ก็เป็นธรรมดาครับดูตาก็ มองล็อกแรกล็อกแรกอยู่ครับผม <laughs> ก็ถือว่าผ่านครับเนาะครั้งแรกนะครับทุกอย่างมีครั้งแรกหมดนะครับเราก็ต้อง ฝึกไปเรื่อยๆนะครับมีหินอยู่ก้อนเดียวก็ วางอย่างนี้แล้วพี่น้องครับให้เขาได้รู้จัก นะครับเนาะเอาโอเคครับผมก็ ทีมงานนะครับมีหมานนะครับจันแหลมนะครับเจ้าเสียงเล็กแกนะครับผมนกต่อวันนี้ นะครับ1 แต้มนะเห็นโทรหาช่วงประมาณสัก บ่าย 3นะครับบ่าย 3บ่าย 2 ครึ่งบ่าย 3นี่แหละนะครับโดยประมาณนะครับท่าน จับ1 แต้มนะครับผมโอเคครับสำหรับการฝึกนก นะครับวันนี้ก็ถือว่า ผ่านนะครับผมสำหรับเจ้าออยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ผมเอานกลงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์แหลมแกลุ้นนะครับนกคารมอยู่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับแกวางไว้ต้นนี้นะครับ มันไม่ยอมเข้าครับพี่น้องครับ นกใหม่ไปดึงนก คารมนะครับ วันนี้แกก็ได้1 แต้มครับพี่น้องครับ นกต่อแกเจ้าเสียงเล็กนะครับจัดให้นะครับวันนี้ นี่ครับ โอ้ มาจริงๆครับ นกต่อ ต้องถามแกว่าเสียงอะไรนะครับ นกป่านี้ นะครับดูแล้วครับแก ตามเสียงใหญ่นะ มีคารม <laughs> นกมันเนี่ยครับมันอยู่ต้นนี้ครับ มันบินมา2 ต้นเนี่ยครับต้นกระบอก2 ต้นเลยไอ้นั่นต้นกระบอก นะครับแล้วก็ต้น บ้านผมเรียกต้นจิกนะครับมันไม่ลงนะครับนี่แกใส่พุ่มนี้นะครับ ไม่ยอมลงนะต้องขยับแต่ตรงนั้นมันไม่มีต้นไม้ใส่นะครับ มาแล้วครับโจเสียงเล็กอยู่ นกต่อแกอยู่ครับอยู่ ต้นยางหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ นะครับ มาแล้ว ครับมาแล้วนะครับอาจารย์แหลมตาม แกตามเสียงใหญ่คาล้มเมื่อเช้านี่ใช่ไหมอาจารย์แหลม
แม่นครับ
มันไม่เข้าเนาะมันอยู่ต้นข้างๆนะครับ
แม่นบ่เข้า
ต้นใหญ่ๆครับ
บินแม่ไปทางไหนอีกบ่
<laughs> โอ้นี่1 แต้ม
หัวมัน
นะครับนี่แหละเจ้าเสียงเล็กอยู่ตรงไหนนะทีนี้
อุ่นเสียงเล็กเสียงเขียกคู่ๆอยู่ ต้นยางอุ้มบุ้มบางยาง
ครับเดี๋ยวไปนั่นมันมีนกมาเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
ครับ
โอ้ครับนกขึ้นภูแล้วครับทีนี้ ไปแล้ว อาจจะบินผ่านนะครับบินผ่านเจ้าเสียงเล็กแหละ
แม่น แม่นครับ
นะครับผมเอาเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับไปลงนะครับนกลงนะครับ ครับก็มาเอาอีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้นะครับมาจากเถียงนาเถียงนั้นนะครับ อาจารย์แหลมก็มาใส่ไว้ที่ต้นยาง ตรงนี้มันทางมันลงมาพอดีใช่ไหมอาจารย์แหลม
อะไรก็อาจารย์
ทางมันลงมาจากภู
ผมใส่ดักไว้สิเหรออาจารย์
ครับ เมื่อกี้ผมก็อยู่ข้างในนี่แหละครับผมนี่มันมีก้อนหินมีอะไรพอได้ฝึกนกอยู่นะครับ
ใส่ดักใส่นี่มัน
ครับแล้วก็ทิ้งไม่ได้ครับเพราะว่ามันอยู่
สิ แล้ว
แบบนี้อันตรายมีน้ำมีอะไรนะครับ เสี่ยง <laughs> นะครับ
ฮะ แล้วพร้อมหมดแล้ว
ครับ ก็ถือว่าโอเคครับวันนี้นะครับได้ มาเล่นออกกำลังกายก่อนลุยพรุ่งนี้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับครับ
ครับพรุ่งนี้ไป กาฬสินธุ์กันนะครับพี่น้องครับสำหรับท่านไหนที่ อยู่ใกล้นะครับก็ สามารถไปร่วมได้นะครับที่ สหัสขันธ์นะครับ เดี๋ยวหมายตรงไหนก็ไม่ทราบแต่อยู่ในอำเภอ นั่นแหละครับผมสหัสขันธ์นั่นแหละ ครับวันนี้ก็ถือว่าหมาน1แต้มนะครับโอ้เสื้อโดเรมอนนะครับผม นี่แหละครับหมานแล้วครับ1แต้มครับ
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
เนาะ
เสียงอะไรล่ะอาจารย์นี่เสียง
เสียงกลางครับนกเสียงกลาง
โอ้เสียงกลาง
ครับ
นะครับได้ยินเสียง ชัดเจนเนาะ
ครับชัดเจนเพราะว่ามีตัวเดียว
ครับผมครับผม
มันขันแล้วปักเสียงหน่อยมามันก็มันขันตอบ
ดึ งเอาแป๊บเดียว
แม่นมันก็เข้าความต้นแล้วบ่เสียงหน่อยเลยผมใส่ต้นสัตว์ ห่างๆเขาได้ต้นไปตรงไหนมีแต่มดแดง
ครับ ใช่ครับข้างล่าง
โอ้ยผมยอมมดแดงเลยผมนี่
มดแดงเยอะมาก อาจารย์แหลมได้ฝั่งนั้นใช่ไหมครับเลยไปอีกใช่ไหมครับเพราะว่าผมใส่
ครับแม่น
ฝั่งตรงกลาง
ครับ
นะครับแล้วก็ ย้ายมาตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์ครับผม
ครับแม่น
ใส่ใกล้ๆกันนะครับผมก็อาศัยนกอาจารย์แหลมขันเหมือนกันนะครับบางทีนกใหม่นะกลัวมันไม่ขันนะครับก็ไป
ยอม
แย่ใส่ได้ยินเจ้าเสียงเลขขันอยู่นะครับ
ครับครับ
<laughs> ก็เลยเอาไปแย่ใส่ดองดูครับ โอเคครับก็
ครับครับ
ถือว่าหมานนะครับ1แต้มนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมวันนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ถ่ายเสร็จก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เยี่ยม โอ้แต่ว่า
<laughs> ครับ เอาโอ้ยยังไม่ดูเลยดูลายหน่อยนิดนึงนะครับ โอ้ให้กินน้ำเลยนี่อาจารย์แหลม
มันบ่ทันได้เห็นครับ
เปียกๆตาเป็นขอบดำนะเป็นแว่นดำหรือแว่นแก้วแว่นดำเนาะ ใส่แว่นตาดำนะครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาดอก